งานรถตู้ครับ นี่ครับไม่มีหลายวันแล้วงานรถตู้นี้ครับแถวนครนายก
ใกล้ๆกรุงเทพ
ทางเข้าครับทางเข้าสวนทุเรียนนายทองใส โอ้โหพันยังหมอนทอง ทุเรียน ลูกทุเรียนครับ สวนทุเรียนที่แก่งคอยครับที่แก่งคอยทุเรียนหน่อย หลายลูกครับต้นหน่อยมัน
นี่ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่สิบเอ็ดลูก
นี่ครับได้กินแล้วครับทุเรียนแก่งคอยครับ ได้กินแล้วทุเรียน ทุเรียน หวานครับครับ ตองหรือลังสาดไม่รู้
สุกคาต้นเลยครับเนี่ย
ไม่รู้จัก ให้ลูกเล็กมัน ต้นลองกองเนี่ยลองกองก็เหลืองแล้วอืมนะครับมันเคยเห็น
นี่ ลูกมัน
ต้นลองกอง เดี๋ยวมาดูหน่อไม้ครับเอาไปแกง
ต้นนอ นอ
นี่ป่าไผ่ครับ น้ำใสลงเล่นได้ครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวห่ม เย็นสบาย เดี๋ยวก็บ่เห็นตะเวนไผ่ไผ่พันไผ่พันกอ
กอ
ครับให้ตรงงาม แข่งไก่ อยู่ ครับในงานรถตู้ครับ นี่ครับมาหอดสวนทุเรียนแล้วครับวันนี้พาเดินสายเดินสวนกินทุเรียนครับ มะม่วงครับมะม่วง ม่วงดก
ที่
สวนทุเรียนครับมีมะม่วงด้วยครับ นี่ต้นมังคุดครับยังเขียวอยู่ ลูก กล้วยมือนางครับ กล้วยเล็บมือนาง มียัง ยังเขียวๆอยู่ เงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียน ฝึง ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนหน่อย ต้นยังบ่รู้จักนี่ลูกยังเขียวยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนๆอยู่ เงาะโรงเรียน
บริเวณสวนครับสวน นี่
ครับนี่ ร้านกาแฟ นั่ง เซามีแฮงเริ่มน้ำ ลูกค้าไปกิน ลูกค้าไปกินผลไม้ในสวนใครก็ติดต่อได้นะครับรถตู้ ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าห้าศูนย์ศูนย์สี่ครับ ไป ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าห้าศูนย์ศูนย์ครับ
สวัสดีครับ